ทำไมต้องเทรดตามเทรนถ้าอยากทำกำไรได้ในตลาด Forex สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ก็กลับมาพบกันอีกครั้งครับกับ Max Trader วันนี้จะเป็นเนื้อหาว่าทำไมต้องเทรดตามเทรน ในตัวอย่างก็จะเป็นคู่เงิน gbpusd ครับ ตรงนี้ผมจะเป็นการ follow sell ตามเทรนครับ เดี๋ยวจะอธิบายในกราฟจริงนะครับว่าทำไมต้องเทรดตามเทรน ก่อนอื่นถ้าเราจะหาจุดเข้าเทรดเราต้องวิเคราะห์ก่อนครับว่าตอนนี้เทรนหลักเป็นเทรนอะไร อย่างในตัวอย่างเราจะเห็นว่า ชุดเนี้ย เป็นเทรนขาลงแน่นอนเพราะว่า เบรกแล้วก็วิ่งลงต่อเนื่องครับ ยังไม่มีจุดให้พักตัวเลย จังหวะที่เขาวิ่งลงเนี่ยเราจะหาจุด sell ยังไง ยกตัวอย่างเช่นโซนนี้ครับ จังหวะที่กราฟเบรกแล้ว แล้วเกิดแท่ง displacement แบบนี้มี FVG FVG หมายถึงช่องว่างระหว่างแท่งที่ 1 แท่งที่ 2 และแท่งที่ 3 ปลายไส้ของแท่งที่ 1 และแท่งที่ 3 เนี่ยครับ โซนบริเวณนี้ จะถูกเรียกว่า FVG FVG จะหมายถึง การไม่สมดุลกันของราคาครับ หมายถึงว่าบริเวณนี้มีแรงขายเยอะมากจนผลักดันราคาลงไป ในจังหวะที่กราฟ retest กลับมา ก็มีโอกาสสูงที่ราคาจะ matching ตรงนี้แล้วก็ผลักราคาลงไปอีกครั้งหนึ่งครับ แล้วก็เราจะเห็นว่าตรงนี้สมมุติว่าเบรกตรงนี้อีกแล้ว เบรกตรงนี้ เบรกพร้อม FVG ชุดนี้ เราก็จะเห็นว่าหลังจากที่ราคาวิ่งลงไปแบบนี้ครับ ราคาก็จะวิ่งกลับมา test ตรงนี้ แล้วลงต่อ ทีนี้คำถามคือ ทำไมผมถึงเข้าตรงนี้ ถ้าสมมุติว่าเพื่อนๆไม่ได้ดูเทรนหลักมาเลย แล้วเราเข้าไปดูในเทรนย่อยอย่างเดียว เราจะเห็นว่าโครงสร้างชุดนี้ ก็ดูว่ามีแนวโน้ม ที่จะกลับเป็น up trend แล้ว ชุดนี้ครับ หลังจากที่กราฟเบรกลงตรงนี้ กราฟวิ่งขึ้น และชุดนี้เหมือนจะเบรก แล้วที่สำคัญคือเหมือนจะเบรกแล้วก็มีแท่ง ยาวๆแบบนี้ครับ จริงๆ ยิ่งเป็นแบบนี้ยิ่งต้องจำเป็นต้องระวัง เพราะว่าถ้าเราวิเคราะห์ใน time frame ใหญ่ชุดนี้ เนี่ยครับ ตรงนี้คือแท่งที่เกิด bullish engulfing ของ time frame M15 ครับ ถ้าเราไม่ได้ดูเทรนหลักมา หลายๆ คนอาจจะเปิด order buy ตรงนี้ได้เลย แต่จริง ๆ แล้วอ่ะเราควรจะวิเคราะห์แบบนี้ครับ หมายถึงว่าตรงเนี้ย กราฟ retest กลับไปสร้าง high แล้วกลับลงมาสร้าง low retest กลับไป สร้าง high ไม่ได้ ลงมาสร้าง low ก็ไม่ได้ ถ้าเพื่อนๆจะเข้าหน้า buy แสดงว่าตรงเนี้ยใน time frame ใหญ่ต้องเกิดการเบรกจริงเท่านั้น เบรกจริงหมายถึงว่า ชุดที่วิ่งขึ้นไปชุดเนี้ย กราฟใน time frame สูงขึ้นอย่าง 1 ชั่วโมงหรือ 4 ชั่วโมงต้องปิดเต็มแท่งได้ ปิดแล้วอาจจะรออีกแท่งหนึ่งให้เกิด FVG แบบที่เราดูเมื่อกี้ก็ได้ครับ แบบตัวเนี้ย ทิ้งลงแล้วไม่ปิดกลับเกิด FVG แบบเนี้ยแสดงว่าแบบเนี้ยเราเรียกว่าเบรกได้จริงๆ แต่ว่าตรงเนี้ยกลับกลายเป็นว่ากราฟเบรกไม่ได้ใน time frame 4 ชั่วโมงแล้วก็ทิ้งกลับค่อนข้างรุนแรง คือแท่งนี้ครับ แท่งนี้ ถ้าเราดูใน time frame ย่อยเมื่อกี้เหมือนจะปิดขึ้นไปเลย แต่ว่าปิด ถ้ากรณีแบบนี้จะถูกเรียกว่า false break ครับ ทีนี้วิธีการวิเคราะห์คือ เดี๋ยวผมลบอันนี้กันนะครับ เราเห็นแล้วว่า high เนี้ยสร้าง low ไม่ได้ แต่ว่าก็เบรกไม่ได้เช่นกัน แสดงว่าพอถึงชุดเนี้ย สิ่งที่เราจะทำก็คือเราจะรอหน้า sell ต่อ สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือ หลายคนอาจจะรอ sell บริเวณนี้เลย แต่ต้องระวังครับ เพราะว่าตรงเนี้ย ทำให้ break low ตรงนี้ไม่ได้ ตรงนี้ครับ high ชุดนี้ เดี๋ยวผมลบนี้ออกก่อนนะ high ชุดนี้ส่งให้ break low ตรงนี้ไม่ได้ แสดงว่าบริเวณโซนนี้ทั้งหมดเลย ถ้ากราฟจะลงต่อ บริเวณโซนนี้ทั้งหมดตั้งแต่แท่งนี้ด้วยไส้เทียนชุดนี้ครับ จนถึงชุดนี้ ทั้งหมดนี้เลย ถ้ากราฟจะลงต่อหลายครั้งทุกนี้จะเป็นแค่สภาพคล่อง สภาพคล่องก็คือกราฟจะวิ่งขึ้นมาเคลียร์ออเดอร์ก่อนที่จะวิ่งลงจริง เพราะฉะนั้นถ้าเพื่อนๆรอชุดเนี้ยแล้ว sell ตรงเนี้ย เพื่อนๆจะได้ไม้ตรงนี้คืออาจจะไม่ต้อง ดูใน time frame เล็กเลยก็ได้ครับ ถ้าสมมุติเป็น swing trade เราดู time frame ใหญ่คือปิดแท่ง4ชั่วโมงตรงนี้ แล้วเพื่อนก็เปิดออเดอร์แบบนี้ได้เลย stop loss TP 1อยู่นี่ TP 2ก็เหมือนคลิปก่อนหน้าครับ ผมจะพยายามแนะนำว่าเราใช้ Fibonacci extension ได้นะ เรากางจากตรงนี้ถึงตรงนี้ TP 2เราจะอยู่ 1.618 ตรงนี้ได้ครับ เป็นจุด take profit ตามจิตวิทยา แบบนี้ก็ได้ แต่ว่า ของผมจะได้ออเดอร์ตรงนี้ครับ แต่ว่าของผมจะได้ออเดอร์ตรงนี้ครับ แล้ว stop loss อยู่นี่ TP ก็ ตั้งไว้ประมาณ 1.5 เท่าแบบนี้ ที่ผมไม่ได้ตรงนี้เพราะว่าตรงเนี้ยวันเนี้ย ผมไม่ได้เข้าดูกราฟเลยครับแล้วไม่ได้เทรดก็เลยเราก็ ถ้าเราพลาดแล้วไม่เป็นไรเราก็วางแผนถัดไป อย่างชุดเนี้ยทำไมผมถึงเข้า เพราะว่า ผมเห็นแล้วว่าตอนเนี้ยกราฟเกิด rejection ชุดนี้ บริเวณนี้ เกิด rejection ลงมาทำ swing low แล้ว แล้วกลับขึ้นไปทำ high ไม่ได้ พอกลับขึ้นไปทำ high ไม่ได้ สิ่งที่จะดูต่อไปก็คือ กราฟจะสามารถเบรกโซนนี้ได้ไหม ชุดเนี้ยครับ ทั้งหมดนี้เลย ถ้าสมมุติกราฟเบรกโซนนี้ได้ก็แสดงว่ามีโอกาสที่จะลงต่อ เราก็เป็นแผนที่ 2 ก็ได้ครับว่า สมมุติว่าเราเข้าชุดแรกไม่ทัน เราจะไม่กลัวตกรถ เราจะไม่มารอเข้าแบบปลายทางตรงนี้ เราจะรอให้กราฟเกิดการเบรกโครงสร้างบางอย่างก่อน อย่างชุดเนี้ยใช้เป็น break trend line ชุดนี้ได้ด้วย ผมเห็นแล้วว่าตรงเนี้ย retest กลับมาแล้วเกิด break trend line ตรงนี้ก็เลยเข้าตรงนี้ stop loss ตรงนี้ได้เลย เช่นกัน คือตรงเนี้ยมันต้องระวังเพราะว่าถ้าสมมุติว่าเราไม่ดูโครงสร้างหลักก่อน เราไม่ดู time frame สูงอย่าง 1 ชั่วโมง 4 ชั่วโมงแบบเนี้ย แล้วเราเข้าไปดูใน time frame เล็กอย่างเดียว สมมุติเราไม่ได้ดูเลยตรงเนี้ย เราไม่เห็นโซน ไม่ได้วางแผนว่าเราจะทำยังไง เราอาจจะเห็นว่าตรงเนี้ย อ๋อ มันเริ่มเบรกแล้ว นี่ไง high นี้ส่ง low ใช่ไหม high นี้ส่ง low นี่ได้ แล้วตอนนี้กราฟเบรก เบรกตรงนี้เลยนะ เบรกแม่นๆแบบนี้แล้วเกิดแท่ง displacement แบบนี้ด้วย หลายคนจะเข้า buy ตรงนี้ แล้ว stop loss อยู่นี่ ถามว่าแบบนี้ผิดไหมคำตอบคือไม่ผิดครับ แต่หมายความว่าถ้าเข้าแบบนี้แล้ว แล้วโดน stop loss เราต้องเข้าใจว่าตรงนี้โดน stop loss แล้ว แต่ว่าหลายคนเห็นชุดนี้แล้ว สิ่งที่จะทำต่อไปก็คือเราจะเปิด buy เพิ่มครับ หมายถึงว่าเราพลาดตรงนี้ไปแล้ว เราเกิด bias แล้วว่าเราจะ buy เราก็จะไม่ยอม เราก็จะเห็นโซนนี้โซนถัดไป โซนนี้ เราก็จะ buy ตรงนี้ เห็นไหมเข้ามาโซน เราไม่ได้ดูเทรนหลัก เราดูแต่เทรนย่อย เราก็จะเห็นว่ามันเข้ามาโซนแบบนี้ เราเกิด engulfing ชุดนี้ก็ได้ ยืนยันขา buy stop loss ใต้ sell TP ตรงนี้ เราก็จะโดนอีก คือต่อให้เราวิเคราะห์ผิดทาง แล้วเรายอมอย่างน้อยอ่ะ ต่อให้เราวิเคราะห์ผิดทาง แล้วเราโดน stop loss แบบนี้ไม่เป็นไรครับ เราก็จะค่อยๆศึกษาไปเรื่อยๆ แล้วก็ดูกราฟ ดูพยายามเวลาศึกษากราฟให้ดูเป็นคู่ อย่าไปใช้เยอะครับ เปิดสัก 2-3 คู่แค่นี้พอเราจะได้เห็นพฤติกรรม เพราะว่ามันจะไม่เหมือนกัน เนี่ยอย่าง GBP วิ่งแบบนี้ GBP วิ่งแบบนี้ มันยังมีสวิงมีจุดพัก แต่ถ้าเป็นพวกดัชนี บางครั้งมันจะวิ่งอย่างนี้แหละครับวิ่งยาว ก่อนจะขึ้นก็จะมีทิ้งแบบนี้ แล้วค่อยขึ้นแบบนี้ครับ เราจะต้องดูเป็นคู่ไปว่า พฤติกรรมกราฟแบบนี้ใช้เทคนิคแบบไหนที่มันจะทำกำไรได้ เพราะฉะนั้นอย่างน้อยชุดเนี้ยถ้าเพื่อนๆมองแล้วว่าผิดทางไม่เป็นไรเราก็โดน stop loss เป็นชุดไป แต่มือใหม่หลายคนส่วนใหญ่ที่จะทำก็คือไม่ยอม stop loss เราเห็นกราฟวิ่งเราก็เปิดแล้วก็ขยับ stop loss ไปเรื่อยขยับ stop loss ไม่พอ เปิดเพิ่ม เห็นโซนแล้วเปิดเพิ่ม เปิดเพิ่มไม่พอบางครั้งก็จะเห็นว่ามีอาการแบบ สมมติตรงเนี้ยเราเปิด 0.1 หลอต หลายคนจะเปิดตรงนี้เพิ่มเป็น martingale เลย 1 0.15 0.2 หลอตแบบนี้ครับไปเรื่อย จนข้ามคืนนอนไม่หลับแล้วก็พอร์ตแตกไป เพราะฉะนั้นอย่างน้อยถ้าเราวิเคราะห์กราฟ แล้ว ต่อให้มันผิดทางก็ไม่เป็นไร ก็ให้มัน stop loss ไป แต่สิ่งสำคัญคือถ้าเราอยากได้เปรียบ ในการเทรด เราควรจะดูเทรนหลักไว้ก่อนว่าตอนนี้เป็นเทรนอะไร เราเห็นเป็นเทรนขาลง เราไม่ต้องไปคาดหวังว่าตรงนี้เราจะต้องเอาปลายไส้ตรงนี้เพื่อถือขึ้นไป เพราะว่าต่อให้ได้ไม้ตรงนี้ stop loss อยู่นี่หลายคนก็ถือไม่ได้ครับ คาดหวังจะถือไปนู่นไม่ได้ ช่วงที่มันกำลังสวิงขึ้นเนี่ย หลายคนก็จะปิด เพราะว่า แผนมันไม่ชัดเจน แล้วก็เรากลัว เราเห็นมันลงเยอะ เราถือไม้ไปสักพัก เราก็จะเกิดอาการกลัวว่า มันจะลง แบบนี้ เพราะฉะนั้นถ้าเราจะเทรดหน้า buy เราอาจจะเห็นตรงนี้ครับ ถ้าเราจะ buy เราอาจจะเห็นชุดนี้ก็ได้ high นี้ส่ง low ขึ้นมาทำ high ส่ง low ไม่ได้ สวิง แล้วเบรกแบบนี้ ชุดนี้หลังจากนี้ไปเราอาจจะมองหน้า buy ได้แล้ว เรารอให้เกิดโครงสร้างแบบนี้ก่อนก็ได้ครับ จริงๆ ตรงนี้เพื่อนๆต้องลองศึกษาแล้วก็เลือกใช้ดูว่าเราจะใช้แบบไหน สมมติ เข้าออเดอร์ตรงนี้ ถ้าไปศึกษาเพิ่มเติมเขาจะเรียกว่า liquidity liquidate รอให้กราฟทำสวิง สร้าง liquidity ไว้ คือสร้างสภาพคล่องไว้ตรงนี้ ก่อนที่กราฟจะวิ่งยังไงกราฟก็ต้องวิ่งมาเคลียร์ก่อน อย่างตัวนี้ก็เป็นการเข้าแบบ time frame ใหญ่เราดู FVG ก่อน แล้วก็ย่อยไปใน time frame เล็กว่า M15 เปลี่ยนโครงสร้างหรือยัง หรือจะเป็นสาย trend line trend line trend line ในที่นี้หมายถึงว่า เราจะไม่รอให้แตะ แบบนี้ แล้ว sell แต่เราจะรอให้กราฟ break trend line ก่อนตรงนี้แล้ว buy แทน เป็นตรงนี้แทน แล้วเปิด position buy ขึ้นไป จะถือกี่ R เราก็ต้องไป back test ดูครับ จริงๆ ระบบพวกเนี้ย ถ้าเราทำให้มันเป็นระบบที่ชัดเจน แล้วก็ไม่ได้เทรดแบบมักง่าย ไม่ได้เข้ามั่ว มีระบบว่าเราจะเข้าแบบไหน มันใช้ได้เกือบทุกระบบครับ แต่ว่าเราจำเป็นต้อง back test แล้วก็เรียนรู้ไป อย่างน้อยๆ ถ้าระบบเราชัดเจนแล้ว เราวางแผนการเทรดได้ หลังจากเนี้ยสิ่งที่เพื่อนๆจะได้ก็คือเพื่อนๆจะค่อยๆ พัฒนาจิตวิทยาการเทรด ขึ้นไปเรื่อยๆครับ ครับ หลักๆก็ประมาณนี้ครับว่าทำไมเราต้องเทรดตามเทรนเพราะว่า เราก็ต้องดูเทรนก่อนหน้าว่าตอนนี้มันเป็นอะไร เพราะว่ากราฟมันจะวิ่งแบบนี้แหละจนกว่ามันจะเปลี่ยนโครงสร้างจริง คือต่อว่าให้เราแบบเสียดายกลัวตกรถต่อให้เราได้ไม้แบบนี้ลอง stop เราไม่รู้ด้วยซ้ำว่าตอนนี้ stop loss เราจะอยู่ไหน เพื่อนๆอาจจะเรียนรู้มาจากตรงนี้ก็ได้ว่า เราลองตรงเนี้ย เรา stop loss แค่นี้มันไม่พอไง เราต้องขยับ แสดงว่าไม้นี้ก็จะถูกขยับอีก สุดท้ายถือขึ้นมาปิดแค่นี้ stop loss กว้าง ปิด TP กลัวว่าโดนตรงนี้จะลง TP แค่นี้ กลายเป็น risk reward ไม่คุ้มด้วยซ้ำเป็นแค่0จุด ไม่ถึง1ด้วยซ้ำครับ แต่ถ้าเราวางแผนแบบนี้อย่างน้อยๆเรามีจุด stop loss ชัดเจน ว่าอ๋อเราเบรกแล้ว สมมุติไม่รอเลยเบรก stop loss แท่งเดียว 4 ชั่วโมง ถือไป TP 1อยู่นี่เกือบ1 TP 2อยู่นี่ อะไรก็ได้ครับ ตัวนี้ก็ต้องลองไปปรับใช้กันดู เพราะฉะนั้นแล้วก่อนที่เราจะเข้าออเดอร์หรือว่าเข้าเทรด เราจำเป็นต้องดูโครงสร้างหลักของตลาดก่อนครับ ว่าตอนนี้เป็นอะไร อย่างที่ 2 คือเราควรเข้าไปเช็คตารางข่าวก่อนว่า คู่เงินที่เราจะเทรดวันนี้วันพรุ่งนี้ ช่วงที่เราถือออเดอร์อยู่เนี่ยมีข่าวอะไรบ้าง พวกที่อยู่ในเว็บ Forex Factory พวกนี้จะเป็นข่าวในตาราง เราก็ต้องเช็คตลอดว่า อ๋อ เราจะเปิดออเดอร์นะ ถ้าเราเป็นสายเทรดสั้น วันนี้ปิดในวันเจอข่าวอะไรบ้าง ถ้าเราเป็น swing trade ถือ 1 วัน 2 วันหรือ 1 อาทิตย์แบบนี้เราจะเจอข่าวอะไรบ้าง เราก็ต้องดูเพื่ออะไร เพื่อลดความเสี่ยง ถ้าสมมติเราเจอข่าวเราอยากเทรดเราก็ต้องลดความเสี่ยงลง เพราะว่าช่วงข่าวกราฟมันจะสวิงรุนแรง หลายครั้งเพื่อนๆอาจจะ วางแผนถูกทางแต่โดน stop loss ก่อนก็ได้ เพราะว่ากราฟมันสวิงรุนแรง เพราะฉะนั้นถ้าเราเป็น สายเทรดสั้น เราดูโครงสร้างแล้วเราจะเทรดตามเทรนแต่ว่าบังเอิญมันเจอข่าว ถ้าเราได้ออเดอร์ก่อนข่าวโอเคไม่เป็นไรครับ แต่ถ้าเรา เจอข่าวเรายังไม่ได้ออเดอร์ เราควรจะปล่อยให้ข่าวมันวิ่งไปก่อนสัก1ชั่วโมงถึง2ชั่วโมง จนความรุนแรงมันลดลงแล้วเราก็เปิดออเดอร์ได้ เราก็ทำแบบนี้ครับวางแผนแล้วก็ วนไป จดบันทึกการเทรด แล้วก็พัฒนาได้ครับ สำหรับวันนี้เนื้อหาก็จะประมาณนี้ครับ อยากให้เพื่อนๆลองฝึกดูเทรนด์หลักก่อน แล้วค่อยเข้าไปวิเคราะห์ ต่อให้อยากจะเป็นสายสวนเทรนด์ก็ช่าง อย่างน้อยเราก็เห็นเทรนด์หลักว่าเขาจะย่อถึงตรงไหน เขาเริ่ม กลับตัวที่จะเป็นชุดย่อหรือยัง หรือว่าถ้าอยากให้ชัวร์ที่สุดเพื่อนๆควรจะเทรด follow trend ก็คือ เทรนด์หลักบอกให้ลง เราก็รอกราฟในเทรนด์ย่อย สวิงเป็น up trend ขึ้นไปจนถึงโซนของเทรนด์หลัก แล้วก็ sell ตาม แบบนี้ครับ ถ้าเพื่อนๆมีข้อสงสัยหรือว่าอยากให้ทำคลิปอะไรเพิ่มเติมสามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยนะครับ ก่อนจะจากกันรบกวนเพื่อนๆกดไลค์แล้วก็ Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ